โอ้ยาวมาก โอ้เฮ้
Gunner So Good.
สวัสดีค่ะอยู่ช่อง Gunnersogood นะคะ วันนี้เราอยู่ที่ย่านฮงแดเราจะมาหาของกินไปดูก่อนว่าย่านฮงแดเป็นยังไง
ย่านฮงแดก็จะเป็นย่าน walking street แล้วก็เสาร์อาทิตย์ก็จะมีแบบ ปิดเป็นถนนคนเดิน อันนี้เรามาถึงแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเดินตรงนี้ที่เขาเดินช้อปปิ้งกันตะกี้เราลงรถไฟฟ้าใต้ดินอะไร
เราลง Hongik Station
อ๋อ แล้วเราก็เดินออกทาง exit 9 ตรงนี้จะเป็น information นี่
เราสามารถเดินมาถามได้เลยถ้าสมมติว่าต้องการหาอะไร เพราะว่าเขาแบบรู้ทุกอย่างเลยอะ information เดี๋ยวเราไปตามหาแบบร้านของกินกัน
โอเค เอ้ย อันนี้ร้านอะไรอุ้ยร้านแรก อันนี้มันเป็นสตรอเบอรี่เคลือบแก้ว
เป็นสตรอเบอรี่เคลือบน้ำตาล 3,000 วอน
วัน
สตรอเบอรี่ อันนี้แดงกว่านะ เอออันนี้
ทอนตัง
แดงกว่านะเป็นเออเอาอันนี้ละอันนี้สวยกว่า
เฮ้ได้แล้ว
เขาทำอย่างนี้เลยเหรอ
ได้แล้วว้าวเดี๋ยวเราจะไปหาที่หลบกินก่อนเนาะหลบข้างหลังคุณลุงเดี๋ยวมา กันได้ลองกิน โอ้ยหกแล้ว น้ำมันจะไหลลงไปนะต้องกินทั้งอันเลย เออใช่ สตรอเบอรี่เขาอร่อยไหม
หวานมากหวานมาก
เฮ้ยหวานมาก
ถึง
ไอ้ที่เคลือบมันแข็งแบบ
โอ้ย กรอบมากคุณลุงทำยังไงช่วยสอนหน่อย
เมื่อตอนเราทำ
เราทำนี่คือไม่กรอบอ่ะ
หวานมาก
อร่อยมาก
โอ้ยอร่อยมากสตรอเบอรี่เขาอะ คือเรื่องของเรื่องสตรอเบอรี่เขาอร่อยน้ำตาลก็แบบกรอบไม่แข็งเลย
อ๋อแล้วสตรอเบอรี่คือมันไม่ใช่สตรอเบอรี่เปรี้ยวมันสตรอเบอรี่หวานแบบโคตรหวาน
รวมเป็นหวานมากๆ
ใช่ไปเราไปดูที่อื่นกันต่ออันนี้เป็นร้าน Random นะคะ Random Box ก็มีเจ้าของสุ่ม
ถ้าเราสุ่มเราต้องเปิดอันนี้เพื่อดูอะไรข้างในคือยังไงงงอ๋อมันจะเปิดแล้วก็จะมีกุญแจพอได้กุญแจแล้วก็มีหมายเลขแล้วก็มาไข
อ๋อว่าจะได้กุญแจที่แบบไขได้หรือเปล่าเงี้ยเหรอมีแต่ของใหญ่ๆทั้งนั้นเลย
ถ้าสมมติว่าได้กลับบ้านก็
โอ้โหได้ถ้าได้สกูตเตอร์นะ
นี่อันนี้เล็กแต่ว่าราคาใหญ่
อันนี้เล็ก ถ้าอันนี้กลับไปตายแน่
เราก็ให้คนแถวนี้ก็ได้เราไม่เอากลับบ้านเสียตังค์ฟรีเนาะ
เต็มแน่ อ๋อเหรอใจดีเนอะ แล้วก็มีตุ๊กตา กดตุ๊กตานี่ไง
ตุ๊กตา
Squid Game
ร้านที่สองเราก็มากินร้านนี้นะคะร้านเมกาคอฟฟี่นะคะไอโทนี่ชูครีมเราเห็นว่ามันแบบดูน่ากินก็เลยจะมาลอง
ทุกคนร้านไอติมยาวๆอ่ะไม่น่าอยู่ละน่าจะกิน
ไม่รู้อยู่ไหนหาไม่เจอเลยอ่ะเขาน่าจะให้กดนี่ ชูครีมแล้วก็นี้เราอยากชิม choco honey take away เนาะ Pay by card ได้แล้วนี่
นี่ของจริงของปลอมอะ
number 279
아이스 두 개 드릴게요.
เย้
담아드 릴까요?
อ๋อ
캐리어 넣어드릴까요?
โอเค โอเค thank you
여행 가 세 요.
감 사합 니다
감사합니 다.
ได้แล้ว
예, 예, 예.
ยืนชิมตรงนี้เลย มากันได้มากินกัน นี่เราได้แล้วนะคะ
อันนี้เขาให้มันคืออะไรอ่ะข้าวโอ๊ตเหรอ
มันเหมือนเป็นอะไรอะอะไรไม่รู้
เออเมื่อไหร่เดี๋ยวเรามาชิมเนี่ยก็รู้เลย
มันเป็นธัญพืชอะแม่ว่าอ่ะหนูกินในนู่นชูครีมก่อนไหม
อ๋อ โอ้ยน่ากินมาก
ชูครีมเกาหลี
ใช่
โอ้โห แข็งโป๊ก
อืม
กรอบไหมคะ
มาก อืม ยังไม่หมดใคร
<laughs> ทำไมต้องทำจมูกงั้นด้วยล่ะ
เออแข็ง อันนี้
ถ่ายนะได้เลยนะอยากกินน้ำ
เอาไอติมเหรอ ของกันเนอร์
แข็งดูนี่นะ
มันเป็นไอติมเหรอชูครีมอ่ะ
มันไม่ให้ไอติมมันแค่แข็ง
แล้วมัน
เห็นอยู่ไอฮอนนี่ครีม อ่ะขอกินหน่อย
อันนี้เป็นช็อกโกแลต
เป็นช็อกโกแลตที่ไม่ขมช็อกโกแลตโกโก้ที่ไม่ขมเลย
โอ้โห หวานเจี๊ยบเย้เย้ บ๊ายบาย โอเค
สรุปไอติมยังไม่ปิดนะครับทุกคน
มาร้านไอติมร้านนี้ร้านดังด้วยเราเดินหามานานนี่ไง ยาวที่สุดใน3โลก
วานิลา วานิลาช็อกโกข้าวหมอไอศครีมหนึ่งสามพัน
นี่คนขายพูดภาษาไทยได้
เอไอศครีมยาวๆเย่ระวังตก
ระวังตก
ระวังโนโอเค
one two three โอ้ โอ้ยาวมาก
เนี่ย
โอ้
โอ้โหเราได้ยาวกว่าคนอื่น
กันเนอร์หันมาหาแม่ด้วย
ยาวๆระวังตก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 
ระวังตก โอเคหนึ่งสอง กินเลย
ไอศครีมอร่อย
โอ้
อร่อยจริงๆอร่อยจริงๆ
เลียเลยไหมเลีย
กินลงไปทั้งอันเลยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ได้ไม่ได้
โอ้
อร่อยไหม ไหนแม่ขอกินหน่อย
อืม
หนาว
ลองชิมหน่อยได้ไหม
ใหญ่ๆกูต้องลงลึกๆอร่อยไหม
อ๋อ ก็ได้เจอมาอร่อยมาก
Thank you.
บายบาย
ขอบคุณครับ 감사합니다.
เออคำธรรมดา
감사 합니다. 예.
สตรอเบอรี่อันนั้นของปลอมสตรอเบอรี่อร่อยมาก อันนี้นี่อันนี้เป็นวาฟเฟิลไอติมกู๊ดเขาจะตักไอติมใส่ในวาฟเฟิลให้เลย แบบนี้
หู
ว้าวแต่เรา
แต่ว่าเรา
กินไม่
กินมาทั้งนะจะเลียไอติมที่ใหญ่ที่สุด
ไหวเฮ้ยอย่าเลี้ยงนั้นเดี๋ยวหักนะ
เรามันกันนอกเรีย
เอาไม่
ลูก
มันหัก
หักก็ค่อยเลียไปอย่างนี้ไง
อ่ะ
아니 그것 때문에
ยาว อันนี้เป็นไก่ย่าง สีน่ากินมากอ่ะมันคือไก่ใช่ไหมกันเนอร์
ใช่
โอ้กันเนอร์ดู
อันนี้เป็นไก่อะทุกคนเราได้มาละ นี่
ยาวมาก
ยาวมาก
ว้าว
อร่อยไหม
พอละเหมือนพิซซ่านิดนึง พิซซ่าที่เขาทำจากขนมปังอะที่ชอบขายตามโรงเรียนนะเนาะ
ตรงน้ำซอสมันมั้งมันแต่ไก่อร่อยนะไก่นิ่มมากเลยกันเนอร์ มันเป็นมายองเนสใช่ไหมกันเนอร์
ค่ะมายองเนสกับมะเขือเทศ มายองเนสกับบาร์บีคิว
ซอสบาร์บีคิวมันเผ็ดๆนิดนึงเนาะแต่อร่อยดี ไปกูลองชิมระวังปาดเข้าไปโดนปาก ดูท่ากินเนี่ย
เอาอีกป้าแม่กูอะ
ไม่เอาแล้วเผ็ดอ่ะมันต้องมันหกนะ
ถ่ายต่อเร็ว
พายรู้ หมดเกลี้ยงแล้วอร่อยไหม
อร่อย
4,000 วอน ไม้เดียวกิน3 คน
ว่าคุ้มไหม
ไหม
ตอนนี้เราก็อิ่มมาก คือเรากินไปเยอะมาก ทั้งอันนี้1 1 2 3ไอติม4แล้วก็หมูอีก5
ไก่
ไก่5โคตรเยอะสำหรับใครชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ถ้าอยากดูว่าเราพาไปกินที่ไหนหรือว่าพาไปเที่ยวที่ไหนในเกาหลีก็อย่าลืมติดตามดูนะบ๊ายบาย